อ่าพอครับพอครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก พอครับพอครับ เอาละครับ วันนี้พวกเราแก๊งแว่นดำมาพร้อมกับคำคำหนึ่งในพี่โอ๊คแว่นดำลองบอกเพื่อนๆ น้องๆไปสิครับ
ตั้งใจฟังนะครับ รีไซเคิลครับผม ครับ พี่เก่งแว่นดำจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รีไซเคิลครับ
ครับนั้นพี่เก๋แว่นดำบอกด้วยนะรีไซเคิลหมายถึงการนำกลับมาใช้ใหม่ครับ
ไม่ ไม่ชัดเลยครับ อีกทีสิครับ
อ้อหมายถึงการนำกลับมาใช้ใหม่ครับ
เอ่อ ยกตัวอย่างเช่น เศษแก้ว
เศษกระดาษ
เศษโลหะ
เศษพลาสติก
ทั้งสี่อย่างนี้นะครับ สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ครับ
ครับ พวกเรามาเป็นเด็กรุ่นใหม่ ที่มีหัวใจรีไซเคิลกันดีกว่านะครับ
ครับเพื่อ
โลกของเรา